ครับผมชุดนี้ก็เป็น VIP ของเรานะครับ ทีเด็ดที่สุดของ ซุ้มเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ พ่อพันธุ์ก็เป็น ลูกชายหยกคีรีนะครับ โกเซมฟาร์มนะครับ ส่วน ตัวเมียก็เป็นลูกสาวสิงโตนะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็นลูกฉลาม บวกสิงโตนะครับ เป็นลูกฉลามบวกสิงโตนะครับ ตอนนี้ก็เป็นพม่าที่ตีเชิงอาชีพนะครับ เบอร์แข้งดีนะครับ จิตใจดีนะครับ เหนียวแน่นนะครับ สำหรับชุดนี้ ก็จะ ตอนนี้ ไข่ได้แล้ว 3 ฟองนะครับ อันนี้ก็จับมาผสมในสุ่มนะครับผม ก็ฝากติดตามชุดนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ